เลยครับ มา
ไปอยู่ไหนวะ
ร่องรอยเล็บมือน้องนาง แขนเป็นดังรอยจาก
เย็บ ยายเป่งเด้อค่ะ ยายเป่งกับตาจิม กะงัวงามคู่เนาะ ทุกปีเอาโลด อู้ กันหาชาลีตีนั่น จ้าเห็นกันหาชาลีไหมลูก นี่คือประเพณีการแห่ผะเหวดเข้าบ้านเด้อค่ะ ค่ะ ก็ใส่แต่งโตกันสวยงาม ข้างหลังนี่ก็คือผะเหวดเด้อค่ะ ก็มีแต่คนงามๆ นี่คือประเพณีการแห่ผะเหวดเข้าบ้านเด้อค่ะ สัญลักษณ์ของผะเหวดก็คือแผ่นผ้านี่เด้อค่ะ ก็สิเป็นการรวมใจของพี่น้องบ้านผือเฮาเด้อค่ะ เขามาบ่ทัน เขามาบ่ทัน มันเอิ้นอยู่ มาบ่ทัน จ้าจะดิ้นลูก จ้าจะดิ้น ของจันเปิดอยู่เทิงรถเด้อค่ะ โอ้ย บ่ทันได้พร
จัด วันนี้ทำไมเอ็งไม่หล่อ
แม่ ทำไมเขาไม่ไป
นี่ไง มันติดอยู่ข้างหน้าไงลูก ก็ค่อยๆ ไปไงครับ ค่อยๆ ไป อย่าดิ้น รถกำลังมาเลย มื้ออื่นสิมีโรงทานของพ่อใหญ่จัดเปิดเด้อค่ะ เป็นโรงทานไอติมแล้วก็ขนมนะคะ
น่ารัก น่ารัก
นี่ก็มีความสนุก
เป็นนักร้องสตริงเนี่ย รำได้นิดหน่อย หนุ่มหน้ามนต์คนเสลภูมิ
ไปแล้ว ไปอยู่ตรงนู้นนะ แม่จะถ่ายให้ ไป มอมแมม เต้น เต้น สวยๆ ค่ะ
โอ้ย หนาแหม
เอามา มึงมาลำหมู่พี่น้องบ้านผือเด้อค่ะพี่น้อง
ฟ้อนลำเพลินสักวันจักสามฟ้อน
ฟ้อนงามๆ นะเจ้าค่ะ จักสามฟ้อน
ขอบคุณน้องๆ FC นะคะ ติดตามของ อบต. ที่รักมากนะจ๊ะ หน่อยเด้อ พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาหวานใส คันสนใจรักยิ้มติ่มลา อย่าสุเมอ และยิ้มตะวันอย่าเมาเพลิน อย่าติ่มเมินข้ารม
อย่าสินะ อย่าสินะ
ละอายอย่าส่งสาวติ่ม ให้ยิ้มพอ ยามยิ้ม ยิ้ม
โอ้ ดอกไม้คือหลายแต่ยายปีนี้เนาะ คักกว่าทุกปีเด้ เออ ไผฮู้เนาะ กินแซ่บแซ่บ แต่พวกเบาหวานกินบ่ได้เนี่ย ตาหน่อย ตาหน่อยล้านบ่ ไปเจอสาขาอีกซอยเหมาเขามาเลยว่าซั่น กินไก่ผู้ลงใส่ผู้